ยังอยู่ในหมวดรอเรือนะคะมาถึงรำพัดชาค่ะการรำบูชาครูไหว้ครูของผู้ที่เรียนวิชาช้างตามพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพรรณนาถึงการรำพัดชาไว้อย่างชัดเจนเพราะทรงเรียนวิชาทรงช้างมาแต่ยังทรงพระเยาว์ด้วยเป็นพระราชประเพณีมีมาแต่ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระเจ้าลูกเธอต้องฝึกหัดทรงช้างให้ชำนิชำนาญทุกองค์จนถึงฝึกทรงบาททิ้งที่หน้าพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ในเวลาเย็นๆทุกวันมิได้ขาดเจ้านายซึ่งทรงฝึกหัดวิชาช้างเหล่านี้ต้องเข้าพระราชพิธีทั้งสิ้นข้าราชการซึ่งจะต้องขี่ช้างยืนสนามปีใดจะมีศาสนานก็ต้องเข้าพระราชพิธีในวันเดือน5แรม3ค่ำเวลากลางคืนไม่ว่าผู้ใดเคยไหว้ครูแล้วหรือยังไม่ได้ไหว้ครูคงต้องไปเข้าพระราชพิธีทั้งสิ้นค่ะลัทธิหมอช้างอย่างไทยเนี่ยถือเสนียดจันไรจัดหนักห้ามไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปในโรงพิธีเป็นอันขาดและไม่ให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในการพระราชพิธีเข้าไปในโรงพิธีด้วยกลัวว่าจะไปเรียนวิธีท่าทางออกมาทำเล่นถือกันว่าทำให้เสียจริตได้ดูก็อยู่ข้างจะจริงเช่นรำพัดชาถ้านั่งอยู่ดีๆใครลุกขึ้นรำก็บ้าแน่ถ้าจะตั้งพระราชพิธีแห่งใดก็มีม่านผ้ากั้นวงรอบจนปี่พาทย์ราตโพนก็ไม่ให้เข้าไปอยู่ในโรงพิธีใช้ตะโกนบอกหน้าพาดออกมาข้างนอกแต่เมื่อว่าตามจริงแล้วพระราชพิธีนี้อยู่ข้างจะน่าดูสนุกดีอยู่การในโรงพิธีนั้นค่ะตั้งเตียงเทวรูปและตั้งกลดสังเป็นบันได3ขั้นตามแบบพิธีพราหมณ์ทั้งปวงเตียงเพดานชั้นต้นตั้งรูปพระอิศวรพระนารายณ์มหาวิฆเนศวรเตียงลดลงมาตั้งกลดสังเบญจครับที่หน้าเทวรูปตั้งเตียงวางเชือกบาทที่ปิดทอง3เตียงเชือกบาทปิดเงินเตียงหนึ่งมีเครื่องกระยาบวชที่หน้าเตียงนั้นทั้ง4ตรงหน้าเตียงเชือกบาททั้ง4นี้ออกมามีอีกเตียงหนึ่งวางเครื่องช้างชนักขอเชือกรำพัชชาตรงหน้าเตียงนั้นออกมามีบายสีแว่นเวียนเทียนเวลาค่ำโหนต้องหาฤกษ์เวลาที่จะลงมือทำพิธีทุกครั้งเริ่มแต่กระสูตรอัฐสูตรบูชาเบญจคับบูชากรดบูชาสังตามแบบแล้วจนถึงส่งน้ำพระประโคมพิณพาทย์เชิญพระขึ้นภัทรบิฐจุดแว่นเวียนเทียนสมโภชเจิมพระเทวรูปแล้วจึงได้รดน้ำสังบรรดาผู้ซึ่งไปประชุมอยู่ในโรงพิธีนั้นแล้วอ่านเวทพรมน้ำเชือกบาทเวลานั้นประโคมพิณพาทย์สาธุการถึง7ลาแล้วตัวพระครูพฤทธิบาทแล้วเจ้ากรมปลัดกรมกรมช้างเข้าประจำหน้า เตียงเชือกคุกเข่ายกเชือกบาทขึ้นกลางไว้เป็นทอดเชือกตอนนั้นไปให้นายท้ายช้างคนหนึ่งมาหมอบที่กลางโลงพระครูพฤทธิบาทซึ่งเป็นหมอเฒ่าจึงเอาชนักมาวางคล่อมหลังเอาด้ามขอสอดในพรมชนะปลายด้ามขอขึ้นข้างบนนายท้ายช้างที่หมอบนั้นมือกำยื่นขอไว้จึงให้พราหมณ์พฤทธิบาทสองคนอ่านดุษฎีสังเวยอย่างเก่าที่ขึ้นว่าอันขยมบังคมภูวสวะเป็นต้นจุลาหนึ่งเป่าสังในเวลาเมื่ออ่านดุษฎีจนเป่าสังนั้นค่ะบรรดาผู้ซึ่งประชุมในที่นั้นโปรยข้าวตอกดอกไม้อย่างเช่นไหว้ครูละครข้าวตอกดอกไม้นั้นค่ะมีพานทองสองพานพานเงินสองพานพานทองนั้นเป็นของสำหรับพระเจ้าแผ่นดินทรงโปรยพานเงินเป็นของข้าราชการว่าเป็นธรรมเนียมมีมาแต่ครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพราะท่านเสด็จเสมอไม่ขาดถึงว่าพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์จะไม่เสด็จก็ยังมีพานข้าวตอกดอกไม้ทองคู่หนึ่งเงินคู่หนึ่งอยู่ดังนี้เสมอไม่ได้ขาดครั้นดุษฎีสังเวยจบสามลาแล้วนะคะจึงสมมติเจ้ากรมปลัดกรมช้างคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นคนรับประชาเป็นคนคล่องแคล่วชำนิชำนาญว่าเป็นพระนารายณ์เมื่อแปลงพระพักตร์เป็นช้างลงมาสอนวิชาโคชกรรมให้แก่คนสี่คนเมื่อไปปราบช้างเอกทันเมื่อแรกลงมือรำพินพาดทำเพลงคุกพาดรัวกราบสามครั้งกราบนั้นอยู่ข้างกระดุกกระดิกมากไม่ใช่กราบธรรมดาเข้าเพลงพินพาดแล้วจึงนั่งท่าเรียกพุทธราพินพาดตีเพลงตระมองกันเมื่อเสร็จแล้วรัวกราบอีกสามครั้งแล้วจึงลุกขึ้นยืนรำส่องแว่นพินพาดทำเพลงบาสกุณีส่องแว่นครบสามคราวแล้วทรุดลงนั่งรัวกราบอีกเป็นคราวที่สามแล้วจึงไปนั่งคุกเข่าข้างหนึ่งที่ข้างม้ายกมือขึ้นจีบบนศีรษะเอนตัวเข้าไปที่เชือกบาทเรียกว่าไหว้ครูพินพาดทำเพลงเหาะเสร็จแล้วรัวกราบอีกเป็นครั้งที่สี่ตอนนั้นไปพินพาดทำเพลงชุบรำส่องแว่นแล้วแผลงกลับจับขอพายต้นยินและชะพายตามวิธีเพลงจะไหว้เข้าใจนอกจากที่เห็นไม่ได้เมื่อเสร็จแล้วค่ะคุกพาดรัวกราบอีกเป็นครั้งที่ห้าตอนนี้ไปพินพาดเปลี่ยนเป็นรุกรับเดินส่องแว่นและออกเพลงอีกเปลี่ยนขอจับเชือกบาดใหม่รำท่าซัดบาดเหวี่ยงเชือกให้พ้นตัวไปข้างหนึ่งสามรอบแล้วคลายออกเหวี่ยงให้พ้นข้างหนึ่งอีกสามรอบแล้วให้คลายออกเป็นเสร็จการลงนั่งคุกพาดรัวกราบอีกครั้งหนึ่งเป็นสิ้นวิธีรำพัชชาเมื่อเวลาที่รำเชือกบาทนั้นค่ะมีนายท้ายช้างอีกคนหนึ่งนั่งจับสายกระแซงคือท้ายเชือกบาทสมมติว่าเป็นควานช้างอยู่จนตลอดเวลารำการที่รำพัชชานี้ค่ะถือว่าผู้ใดได้เห็นเป็นสิ้นเสนียดจันไร พระเจ้าแผ่นดินแต่ก่อนแต่ก่อนนะคะที่ทรงชำนิชำนาญในการช้างเช่นพระนารายณ์มหาราชพระมหาบุรุษเพทราชาเสด็จขึ้นพระพุทธบาทก็ทรงรำพัชชาเหนือกระพองช้างต้นถวายพระพุทธบาททุกครั้งค่ะ รำวงค่ะรำวงคือการเล่นพื้นเมืองอย่างหนึ่งนะคะหญิงรำคู่กับชายตามจังหวะเสียงกลองในหนังสือประวัติจังหวัดขอนแก่นค่ะพิมพ์เมื่อพุทธศักราช 2497 กล่าวว่ารำวงเนี่ยมาจากการเล่นรำโทนดังความตอนหนึ่งว่าการเล่นพื้นเมืองที่นิยมกันมากคือรำโทนและเตี้ยบ้านโนนทันซึ่งต่อมาค่ะมีผู้คิดดัดแปลงใหม่ขึ้นเป็นรำวงที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นครั้งแรกดูเหมือนผู้ดัดแปลงผู้นั้นคือศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาในราวพุทธศักราช 2481-82 ค่ะแต่การรำวงในครั้งนั้นยังไม่มีแบบแผนในการรำคงจะรำตามสบายคือโยกมือขึ้นลงไปตามเรื่องนะคะครั้นเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพาค่ะญี่ปุ่นเนี่ยบุกประเทศไทยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 และต่อมาค่ะไทยต้องประกาศสงครามกับอเมริกากรุงเทพก็ถูกทิ้งระเบิดผู้คนเนี่ยพากันอพยพหลบภัยไปอยู่ชานเมืองกันมากค่ะตามชนบทเนี่ยจะเล่นรำวงคลายเครียดกันทุกคืนเป็นที่ตำบลบางพึ่งพระประแดงค่ะในระหว่างนั้นค่ะรัฐบาลกำลังปรับปรุงส่งเสริมวัฒนธรรมเห็นว่าการเล่นรำวงเป็นที่นิยมแพร่หลายแต่ถ้ารำเนี่ยยังไม่เป็นศิลปะทางราชการจึงได้มอบให้กรมศิลปากรเนี่ยคิดท่ารำที่ถูกต้องเป็นแบบอย่างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2487 เอาใครที่เรียนเรื่องรำวงอันนี้เหมาะมากเลยนะคะจะได้รู้ว่ารำวงเกิดขึ้นมาในสมัยไหนปีไหนเนี่ยมีการคิดแล้วก็ปรับปรุงท่ารำนะคะเสวกโทคำอาจเสวกโทจมื่นมานิตนเรศนะคะเฉลิมเสวตนันท์ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้ากองการสังคีตกรมศิลปากรค่ะได้เขียนเล่าไว้ตอนหนึ่งว่างานสำคัญในยุคนั้นก็คืองานวันแม่และงานวัฒนธรรมอันจัดขึ้นตามจังหวัดกองการสังคีตเป็นตัวงานสำคัญในเรื่องนี้และในคราวเดียวกันนี้ผู้เล่าได้ไปนำการเล่นสำคัญมาอย่างหนึ่งจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือรำโทนจนได้รับหน้าที่ปรับปรุงให้มาเป็นรำวงจนถึงนำท่ารำเข้าประกอบเป็นมาตรฐานคือสอดสร้อยมาลาชักแป้งผัดหน้ารำสายและก็แต่งบทประพันธ์สำหรับใช้ซึ่งคุณมนตรีตราโมทได้ร่วมแต่งทำนองเพลงให้ด้วยรำวงจึงแพร่หลายแต่นั้นมาค่ะสรุปว่าคนต้นคิดแบบรำวงมาตรฐานของกรมศิลปากรก็คือเสวกโทจมื่นมานิตนเรศนั่นเอง รำเสนง การรำเสนงหรือรำเขนงคือการรำสาดน้ำด้วยเขาสัตว์ในพิธีโลชิงช้า ตามประเพณีโลชิงช้าค่ะจะมีนาลิวันโลชิงช้า3กระดาน แต่ละกระดานมีนาลิวันประจำ4คนนาลิวันเนี่ยจะสวมหมวกรูปศีรษะพญานาค เพราะตามตำนานกล่าวว่าพญานาคเนี่ยเป็นผู้ทดสอบความมั่นคงของแผ่นดิน เมื่อเสร็จจากการโลชิงช้าแล้วค่ะนาลิวันทั้ง12คนก็จะยกขันขนาดใหญ่ที่เรียกขันสาครมีน้ำเต็มในขันเนี่ยมาตั้งหน้าชมรมที่พระยายืนชิงช้านั่งอยู่นาลิวันทั้ง12คนก็รำเสนงสาดน้ำกันครบ3เสนงใช้เสนงหรือเขาสัตว์นี้ใส่น้ำสาดกันแล้วพระยายืนชิงช้าย้ายไปนั่งชมรมที่2ที่3พวกนาลิวันก็ยกขันสาครตามไปรำเสนงที่หน้าชมรมสาดน้ำแห่งละ3เสนงเป็นเสร็จการการรำเสนงสาดน้ำนี้ค่ะเปรียบเหมือนพญานาคแสดงความยินดีที่โลกมั่นคงแข็งแรงจึงพากันเล่นน้ำในห้วงสาครด้วยความร่าเริง แรกนาค่ะพิธีแรกนาที่เรียกตามภาษาราชการว่าพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นงานต่อจากวันพืชมงคลเหตุที่ต้องมีพิธีแรกนานี้ค่ะก็เพราะในสมัยโบราณเชื่อกันว่าข้าวเป็นพืชที่มีบุญคุณต่อมนุษย์มีเทวดารักษา มีแม่โพธิ์ศพเป็นผู้คุ้มครอง ฉะนั้นการปลูกจะต้องทำพิธีให้ถูกต้อง แต่โบราณมาถือเป็นหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ที่จะต้องทรงแรกนาเป็นปฐมฤกษ์ ปรากฏว่าในน่านเจ้าพวกขุนนางก็ยังถือเป็นเกียรติที่ได้ทำนา ในเมืองจีนค่ะสมัยเมื่อ 4,000 ปีล่วงมาแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อถึงฤดูทำนาพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงไถนาเองเป็นคราวแรกในเรื่องพุทธประวัติก็ปรากฏว่าพระเจ้าสุโธทนะพระพุทธบิดาก็ได้เคยเสด็จไปแรกนาขวัญด้วยเหมือนกัน นี่ก็แสดงว่าพิธีแรกนาขวัญเป็นพิธีที่ได้ถือปฏิบัติกันมานับเป็นเวลาหลายพันปีมาแล้วพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนี้ค่ะปรากฏว่าประเทศเพื่อนบ้านของไทยหลายประเทศก็ยังคงทำกันอยู่ค่ะเช่นประเทศเขมรประเทศลาวส่วนประเทศพม่าในสมัยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ปกครองอยู่นั้นก็เคยมีพิธีนี้เหมือนกันเพราะปรากฏในพิธี12เดือนของพม่ากล่าวว่าในเดือน7ทำพิธีแรกนาซึ่งผิดกับของไทยที่เราทำในเดือน6ของพม่าเขาถือว่าพอฝนตกพื้นดินอ่อนก็กำหนดฤกษ์พระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกทรงไถนาหลวงที่ทุ่งนาหลังเมืองมันดาเล การเสด็จออกแรกนาของกษัตริย์พม่านั้นค่ะได้แต่งพระองค์อย่างจอมทัพเจ้านายและข้าราชการแต่งเต็มยศมีไถทองไถเงินและเครื่องแต่งตัวโคอย่างหรูหราเจ้านายและข้าราชการผู้ใหญ่ก็มีหน้าที่ไถนาขวัญด้วยพวกพราหมณ์ก็ทำพิธีบูชาขอพรเทวดาตลอดเวลาที่ไถนานั้นนี่เป็นพิธีแรกนาขวัญของพม่า ประเพณีการแรกนาขวัญนี้ค่ะแต่เดิมทีเห็นจะเป็นธรรมเนียมที่ได้ถ่ายทอดมาจากพวกพราหมณ์อย่างแน่นอนเพราะว่ามีพราหมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในสมัยก่อนจะมีขบวนแห่เทวรูปพระอิศวรพระอุมาพระนารายณ์พระวิฆเนศคือพระพิฆเนศนะคะพระพลเทพแบกไถออกจากพระราชวังไปยังโรงพิธีในสมัยนี้ก็ยังใช้เทวรูปอยู่นะคะสิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือการแรกนาขวัญนั้นใช้โคไม่ได้ใช้ควายซึ่งเป็นสัตว์ที่ได้ใช้ไถนากันอยู่เป็นประจำเพราะตามเรื่องนั้นกล่าวว่าโคที่ใช้เทียมไถในพิธีมีชื่อเรียกว่าโคอุสุภราชหรือโคกระวินซึ่งครั้งหนึ่งเคยเทียมรถพระอุมามาทำผิดจึงถูกพระอิศวรส่งลงมารับใช้มนุษย์ส่วนที่เรียกว่าโคอุสุภราชนั้นเป็นพาหนะพระอิศวรนี่ก็เป็นตำนานเกล็ดๆที่เล่ากันมาเกี่ยวกับเรื่องโคเรื่องวัวสำหรับเทียมไถในวันแรกนานี้ปรากฏว่าในตำรามีกล่าวไว้ต่างๆกันทั้งนี้ค่ะเห็นจะเป็นเพราะการแรกนาขวัญเป็นประเพณีที่เก่า มาและไม่ได้เขียนเป็นตำราไว้แน่นอนฉะนั้นค่ะในสมัยสุโขทัยจึงกล่าวไว้อย่างหนึ่งสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีกล่าวไว้อย่างหนึ่งและมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีกล่าวไว้อีกอย่างหนึ่งมีการเรียกชื่อโคและผู้ที่ทำพิธีเนี่ยแตกต่างกันออกไปเพื่อจะให้ได้เห็นข้อแตกต่างเหล่านี้ค่ะจะขอออกข้อความที่เกี่ยวกับพิธีแรกนาในสมัยสุโขทัยตามที่ปรากฏในตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์มาให้พิจารณานะคะครั้นถึงเดือน 6เป็นการขัดฤกษ์ในพระราชพิธีไพศาลจรดพระนางคันจึงพระครูพรหมพรตพิธีศรีบรมหงส์ก็ประชุมพราหมณ์ผู้พรตอัญเชิญพระเทวรูปเข้าสู่โรงราชพิธีอันแวดล้อมด้วยราชวฉัตรธงณท้องทุ่งละหารหลวงหน้าพระตำหนักห้างครั้นถึงกำหนดวันอุดมฤกษ์วันอาทิตย์เป็นวันสำหรับกระทำการมงคลการแรกนาขวัญจึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเครื่องต้นอย่างขัดพระแสงกั้นยันเสด็จทรงพระอัศวราชเป็นพาหนะยานพร้อมด้วยพระหลวงขุนหมื่นนายทหารม้าประจำขี่อัสดรโดยเสด็จพยุหยาตราขบวนเพชรพวงและพระอัครชายาพระราชวงศาพระสนมกำนันเลือกแต่ที่ต้องพระราชหฤทัยให้โดยเสด็จล้วนแต่ตกแต่งกรัดกายอย่างนางเขียนขึ้นรถประเทียบตามไปในขบวนหลังครั้นเสด็จถึงพระพราประทับณตำหนักห้างจึงดำรัสสั่งออกยาพลเทพธิบดีให้เข้าสู่โรงราชพิธีถือเอาพระตราภรณ์เพศกษัตริย์แต่งกายอย่างลูกหลวงเอกยิ่งด้วยอิสริยยศในวันเดียวนั้นมีชีพ่อพราหมณ์บรรลือเสียงสังและโปรยเข้าตอกนำหน้าและเมื่อออกจากโรงราชพิธีนั้นก็แห่ด้วยกระชิงบังศูนย์ ครั้นเข้าสู่มณฑลท้องละหารที่จรดพระนางคันชาวพระโคก็นำพระโคอุสุภราชมาเทียมไถทองพระครูพรหมพรตพิธีก็มอบยามไถและประดักทองให้ออกยาผลเทพออกยาพลเทพกล่าวถวายบังคมสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็รับยามไถไม้ประดักอันว่าออกพระศรีมโหสถกมเลศคันไลหงผู้เป็นบิดาข้างน้อยนี้ท่านแต่งกรัดกายบริสุทธิ์เสวตภัตราภรณ์พร้อมเครื่องอาสดาพรตเป็นพราหมณ์มหาศาลประเสริฐศักดิ์ถือเอาไถเงินอันเทียมด้วยพระโคเสวตพระพรจึงออกพระวัฒนเศรษฐีอันบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัตินับเข้าในมหาศาลท่านแต่งกายอย่างคฤหบดีถือเอาไถอันหุ้มด้วยผ้ารัตนกำพลแดงเทียมด้วยพระโคกระวินกับทั้งไม้ประดักพระโหราจารย์ก็ลั่นฆ้องชัยประโคมดุริยางค์ดนตรีนายจำนำก็จับจูงพระโคอุสุภราชอันเทียมไถเอกซึ่งออกยาพลเทพธิบดีถือนั้นบายบาทดำเนินจรดพระนางคันเวียนซ้ายไปขวาไถโทออกพระศรีมโหสถดำเนินที่สองไถตรีพระวัฒนเศรษฐ์ดำเนินที่สามตามกันเป็นลำดับพร้อมด้วยฉีพ่อพราหมณ์ปลายเข้าตอกดอกไม้บรรลือเสียงสังตีไม้บันเดาะนำหน้าไถขุนบริบูรณ์ธัญญากับนายนักการหลวงแต่งตัวนุ่งเพลาคาดประคตใส่หมวกสารถือกระเช้าโปรยปลายหวานพันธุ์พืชธัญญาหารตามทางไถจรดพระนางคันท่วนคำรบสามรอบอันว่าชาวพนักงานก็เล่นการมหรสพระเบงระบำมงครุ่มหกเขมรไต่ลวดปวงลำแพนแทงวีใส่ไก่ป่าช้าหงรายรอบที่ปริมณฑลกระทำการแรกนาขวัญเอิกเกริกไปด้วยหมู่มหาชนชายหญิงพาบุตรนัดดามาทอดทัศนาเล่นสำราญใจครั้นเสด็จการไถหวานแล้วก็ปลดปล่อยพระโคอุสุภราชโคเสวตพระพรโคกระวินออกให้กินเลี้ยงเสี่ยงทายของห้าสิ่งถ้าพระโคบริโภคข้าวและถั่วงาหญ้านำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ดีและมิได้บริโภคก็ดีโหราพราหมณาจารย์ก็ทำนายทายทักว่าธัญญาหารจะได้ผลมิได้ผลน้ำมากและน้ำน้อยตามตำรับไตรเพทขณะนั้นพระอัครชายาดำรัสสั่งนางสนมให้เชิญเครื่องพระสุพรรณพาดมธุปายาตขึ้นถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงเสวยแล้วก็ให้ชาวรามานเลี้ยงลูกขุนทั้งหลายด้วยข้าวมธุปายาตและของคาวหวานตามลำดับเสร็จการพระราชพิธีจรดพระนางคันดังนี้สิ่งที่เขาเขียนเนี่ยนะคะบางทีมันเป็นภาษาโบราณนะคะคือจะว่าไปนะไม่ว่าไทยเราหรือประเทศไหนก็ตามนะบางทีมันจะมีภาษาโบราณนะคะบางทีเขาเขียนภาษาโบราณภาษาไทยก็จริงแต่เราก็ต้องมาแปลเป็นสมัยใหม่เนี่ยบางที ที่นำมาเล่าให้ฟังในตัวเองก็ต้องนั่งแปลความหมายตามไปด้วยนะคะ ส่วนในหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่านะคะเขาก็ได้กล่าวถึงพิธีนี้ไว้ว่าพระราชพิธีจรดพระนางคันคือแรกนาขวัญเนี่ยพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาโปรดให้พระพิกุมารคือพระจันทกุมารแรกนาต่างพระองค์คือเมื่อกี้เนี่ยในสมัยสุโขทัยนะคะที่เล่าให้ฟังในช่วงแรกในสมัยสุโขทัยตอนนี้มาถึงในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะคือพระจันทกุมารแรกนาต่างพระองค์นะคะส่วนพระมเหสีนั้นก็จัดนางเทพีต่างพระองค์เหมือนกันผู้แรกนาเนี่ยนั่งเสลี่ยงเงินมีกระบวนแห่เป็นเกียรติยศแห่ไปยังโรงพิธีซึ่งตั้งที่ตำบลวัดผ้าขาวครั้นถึงเวลามงคลเลิกนะคะพระภิกษุกุมารถือคันไถอันเทียมด้วยโคสุภราชนะคะพลเทพจูงโคไถ3รอบนางเทพีหว่านข้าวเสร็จแล้วจึงปลดโคสุภราชออกให้กินน้ำและถั่วงาข้าวเปลือกถ้ากินสิ่งใดก็มีคำทำนายต่างๆภายในเวลาการพระราชพิธีจรดพระนางคัน3ข้อนี้ค่ะยกพระราชทานภาษีค่าท่าและอากรขนอนตลาดแก่พระพิกุมารเมื่อได้ทำพระราชพิธีจรดพระนางคันแล้วราษฎรจึงลงมือไถหว่านทำนาได้ส่วนตำราพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญที่เรียบเรียงขึ้นในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะก็ได้กล่าวถึงรายละเอียดแปลกออกไปอีกดังนี้ค่ะพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญปลูกโรงราชพิธีให้กรมนาแต่งไถเอกไถโทเทียมด้วยโคกระวินให้เจ้าพระยาพลเทพแต่งตัวโอโถงใส่เสนากุฎมีกระชิงสัปทนกลางกั้นขี่คานหามแล้วแห่แหนมาสู่โรงพระราชพิธีแล้วให้กรมนาทำกระเช้า8ใบใหญ่รอบ3กำมีสาแหรกคานหามครบลงรักปิดทองทาชาติสำหรับนางเทพีทั้ง4คนหาบข้าวปลูกไปส่งเจ้าพระยาพลเทพและนางทั้ง4คนนั้นแต่งตัวโอโถงนุ่งห่มสีต่างๆใส่สโลงตั้งขึ้นคานหามมีชิงหุ้มผ้าแดงกั้นแห่มาสู่โรงราชพิธีครั้นได้ฤกษ์ดีค่ะเจ้าพระยาพลเทพเอาไถแอกออกตรวจพระนางคัน3รอบแล้วนางเทพีทั้ง4คนหาบข้าวปลูกไปส่งให้เจ้าพระยาพลเทพรับเอาข้าวปลูกไปหว่านแล้วจึงเอาไถโทออกกลบ3รอบสำเร็จแล้วกลับเข้ามายังโรงพิธีกรมนาจึงยกเอาน้ำเอาเหล้าข้าวเปลือกถั่วงาข้าวโพดสาลีมาตั้งเรียงกันแล้วเสี่ยงทายให้พระโคทั้ง4ตัวกินถ้าโคกระวินกินสิ่งใดให้โหนให้พราหมณ์ทายสุขทายทุกข์ตามลักษณะโคกินนั้นเถิดแต่นางเทพีทั้ง4คนได้รับพระราชทานคนละ3ตำลึงตามธรรมเนียมแต่ก่อนตามตำราพระราชพิธีจรดพระนางคันทั้ง3ฉบับ3สมัยนี้ค่ะจะเห็นว่ามีรายการที่ผิดแผกแตกต่างกันมากนะคะในสมัยสุโขทัยนั้นพระเจ้าแผ่นดินมอบอำนาจให้ออกยาพลเทพเป็นผู้แรกนา ส่วนในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะตามคำให้การชาวกรุงกล่าวว่าโปรดให้พระภิกุมารซึ่งควรจะเป็นจันทกุมารแรกนาต่างพระองค์และตามตำราที่เขียนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์กล่าวว่าให้เจ้าพระยาพลเทพและหากจะพิเคราะห์ให้ละเอียดก็จะเห็นว่าในสมัยสุโขทัยใช้ถึง3คนข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือในสมัยสุโขทัยใช้3ไถคือไถเอกไถโทไถตรีไถเอกนั้นเป็นไถทองเทียมด้วยวัวมีชื่อว่าพระโคอุสุภราชไถโทเป็นไถเงินเทียมด้วยวัวมีชื่อว่าพระโคเสวตพระพรส่วนไถตรีนั้นเป็นไถที่หุ้มด้วยผ้ารัตนกำพลแดงเทียมด้วยพระโคกระวินดังนี้เห็นว่าผิดกับตำราอีก2เล่มที่กล่าวมาแล้วนะคะคือสมัยกรุงศรีอยุธยาใช้ไถเพียงเล่มเดียวพระภิกุมารเป็นผู้ถือไถส่วนออกยาพลเทพเป็นคนจูงโคมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะก็ใช้ไถ2เล่มไถเอกสำหรับจรดพระนางคัน3รอบแรกไถโทสำหรับไถกลบแต่เท่าที่ได้อ่านพระราชพิธีในตอนหลังๆนะคะเห็นใช้ไถเล่มเดียวคือพระยาแรกนาไถดะไปโดยรี3รอบแล้วไถไปโดยกว้าง3รอบนางเทพีทั้ง4จึงหาบเอาข้าวปลูกซึ่งมีกระเช้าทอง2คนเงิน2คนออกไปให้พระยาแรกนาโปรยหว่านต่อจากนั้นจึงไถกลบอีก3รอบที่ทำต่างกันอีกข้อหนึ่งก็คือการวันที่ทำต่างกันอีกข้อหนึ่งก็คือการที่ทำต่างกันอีกข้อหนึ่งก็คือการหว่านข้าวเมื่อจรดพระนางคันในสมัยกรุงสุโขทัยใช้ขุนนางบริบูรณ์ธัญญากับนักการนาหลวงซึ่งดูจะเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องข้าวโดยเฉพาะเป็นผู้ถือกระเช้าข้าวโปรยตามทางที่ไถส่วนตำราสมัยกรุงศรีอยุธยากล่าวว่าให้นางเทพีหว่านพันข้าวคือเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงหว่านครั้นในสมัยรัตนโกสินทร์นี้ค่ะกลับว่าให้นางเทพีสี่คนหาบเข้าไปส่งเจ้าพระยาพหลเทพแล้วให้พระยาพลเทพเป็นผู้หว่านข้าวนั้นเสียเองอีกด้วยส่วนข้อที่เหมือนกันนั้นก็คือการปลดโคให้กินข้าวเหล้าน้ำถั่วแล้วมีการทำนายตามปกติก็จะใช้ของเจ็ดสิ่งคือข้าวเปลือกข้าวโพดถั่วงาเหล้าน้ำหญ้าวัวกินสิ่งใดสิ่งนั้นจะเจริญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะทรงกล่าวถึงการทำนายไว้ว่าพระองค์ได้ทรงพบคำทำนายมาถึง21ครั้งก็ปรากฏว่าบริบูรณ์ทุกครั้งแต่ทรงมีความเห็นว่าถ้าวัวกินเหล้าจะมีอะไรบริบูรณ์แต่ในชั้นหลังต่อมาค่ะดูจะมีการถือเคล็ดต่างๆมากขึ้นเช่นจะดูกันถึงเครื่องแต่งกายของผู้ที่แรกนาว่าแต่งกายอย่างไรธรรมเนียมอย่างนี้ไม่มีกล่าวไว้ในตำราโบราณเล่มใดเลยเข้าใจว่าจะเกิดขึ้นในระยะหลังคือคนที่ไปดูแรกนามักจะสนใจในการนุ่งผ้าของผู้แรกนาเช่นปีใดผู้แรกนาเลือกผ้านุ่งสี่คืบคือนุ่งผ้าจีบซึ่งหมายว่าคือนุ่งผ้าจีบซึ่งหมายความว่า นุ่งผ้าสั้นก็เป็นเครื่องหมายแสดงว่าปีนั้นน้ำจะมากจึงต้องนุ่งผ้าสั้นหนีน้ำและถ้าปีใดผู้แรกนานุ่งผ้ายาวกรอมถึงเท้าก็หมายความว่าน้ำจะน้อยเป็นเรื่องการเสี่ยงทายการที่ไปดูเมื่อเห็นคนแรกนานุ่งผ้าสั้นก็มักจะพากันปลาบปลื้มยินดีว่าปีนั้นนาจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผลเพราะฝนจะตกมากไร่นาจะไม่แล้งนี่ก็เป็นเคล็ดอีกอย่างหนึ่งที่ถือเป็นข้อสังเกตในวันแรกนาการแรกนาในสมัยก่อนนะคะไม่ได้กำหนดสถานที่แรกนาแน่นอนเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้และไม่ได้ถือเป็นการหน้าพระที่นั่งเว้นแต่ว่าปีใดมีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรจึงจะได้ทอดพระเนตรสักคราวหนึ่งมีเรื่องเล่าว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยขณะเมื่อทรงปฏิสังขรณ์วัดอรุณราชวรารามเมื่อพุทธศักราช 2366 อยู่นั้นค่ะได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการปฏิบัติงานทุกวันครั้นถึงพระราชพิธีจรดพระนางคันจะใคร่ทอดพระเนตรจึงโปรดให้ยกการพระราชพิธีมาตั้งที่ปลกหลังวัดอรุณราชวรารามซึ่งในขณะนั้นยังเป็นทุ่งนาและในรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรแรกนาที่ทุ่งส้มปล่อยครั้งหนึ่งในรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 ก็ยังมีการแรกนาที่ทุ่งส้มปล่อยนอกพระนครและเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรเป็นบางครั้งการแรกนาได้มายกเลิกในรัชกาลที่ 7 หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่พิธีพืชมงคลยังคงอยู่ครั้นถึงรัชกาลที่ 9 นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริว่าประเพณีการแรกนาเป็นประเพณีที่ได้ปฏิบัติกันมาแต่โบราณประชาชนคนไทยส่วนใหญ่มีอาชีพในการทำนาสมควรที่จะรื้อฟื้นพระราชพิธีพืชมงคลและจรดพระนางคันขึ้นอีกได้จัดมีเป็นปีแรกเมื่อพุทธศักราช 2503 และก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาประทับในมณฑลพิธีตลอดมาค่ะประเพณีเพิ่มเติมขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ก็จะมีอยู่2อย่างนะคะคือโปรดให้มีนางเทพี4คนโดยจัดเจ้าจอมเฒ่าแก่ที่มีทุนรอนพอจะแต่งตัวและมีเครื่องใช้ให้ไปหาบกระเช้าข้าวโปรยและโปรดให้มีราชบัณฑิตเชิญพระเต้าเทวบิตรซึ่งเป็นพระเต้าที่เกิดมีขึ้นในรัชกาลที่ 4 ประพรมพื้นดินเดินนำหน้าพระยาแรกนาเพื่อให้เป็นสวัสดิมงคลวันที่จะทำพระราชพิธีจรดพระนางคันจะต้องเลือกเอาวันที่ดีที่สุดเช่นจะต้องไม่ทำให้วันผีเพลียคือวันขึ้น1ค่ำ5ค่ำ7ค่ำ8ค่ำ9ค่ำ10ค่ำ11ค่ำ15ค่ำและวันแรม1ค่ำ5ค่ำ6ค่ำ7ค่ำ8ค่ำ10ค่ำ13ค่ำ14ค่ำวันเหล่านี้ค่ะใช้ไม่ได้ต้องใช้วันว่างเช่นวันขึ้น2ค่ำ3ค่ำ4ค่ำ6ค่ำค่ะเรื่องวันที่จะลงมือไถนานี้ค่ะตามตำราชาวบ้านแต่โบราณเขากำหนดไว้ทีเดียวว่าปีไห จะต้องแรกนาคือไถนาวันไหนจึงจะดีแต่โบราณมานิยมกันว่าปีชวดปีมะแม่ปีระกาให้แรกวันพฤหัสบดีปีฉลูปีมะเมียปีวอกให้แรกวันพุธปีขานให้แรกวันศุกร์ปีเถาะปีจอให้แรกวันจันทร์ปีมะโรงปีกุลให้แรกวันอาทิตย์ปีมะเสงให้แรกวันอังคารปีนี้เป็นปีมะโรงใช่ไหมคะก็ลองดูแล้วกันนะคะว่ากำหนดการเนี่ยจะเป็นวันไหนนะคะว่าจะเป็นวันไหนนะคะลองดูนะคะแล้วลองเอาตำรานี้ไปดูนะคะว่าจะตรงกับที่นำมาฝากหรือเปล่านะคะส่วนในทางราชการนั้นค่ะกำหนดอยู่ในเดือน6โหหลวงก็จะเป็นผู้หาฤกษ์กำหนดวันแล้วจึงนำความขึ้นกราบบังคมทูลกำหนดการงานพระราชพิธีต่อไปลองดูปฏิทินนะคะว่าเขากำหนดไว้แล้วหรือยังนะคะดิฉันเองเผอิญไม่ได้ดูปฏิทินนะคะก็เลยไม่ทราบว่าปีนี้เนี่ยมันจะตรงกับวันไหนนะคะคือถ้าหากว่าใครดูแล้วคอมเมนต์บอกด้านล่างบ้างนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ